เมื่อเมื่อตรงเมื่อกี้นะครับ ผมก็เดินเข้ามาตรงตรง ตรง ป่าที่ผมอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้นะครับนะเป็นขอบแนวชายแดนพอดีกันระหว่างแปลงสาธารณะ กับที่ของผมเนาะเพื่อมันเป็นที่ชุ่มชื้นทั้งแปลงสาธารณะด้วยอะไรด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้โดนนะ แต่ว่าพอมองลงไปนะครับ ไฟมันโหมจากข้างล่างขึ้นมานะครับ นะเห็นเป็นแถบเลย เนาะ เนี่ยครับ จากข้างล่างฝั่งนู้นเนาะ เนี่ย
จุดแรกมันมาป่าไอ้นั่นกุญแจ
ครับ
มันมันมาจากป่าชุมชนน่ะไฟน่ะมาจากโน่น
อ๋อ จากตรงฝั่งนี้เขาทำยางเนาะ
แล้วมัน ครับ ไอ้มันโหมลง นี่โหมลงข้างล่าง
ลงไปทางข้างล่าง
ครับ
แล้วแล้วของที่ตรงนี้ของของป่าเขารู้ไหมอะ
ไม่รู้หรอกของป่าชุมชน
นี่เป็นป่าชุมชน
อ่ะแล้วปกติป่าชุมชนใครดูตาผู้ใหญ่อะ
ก็ผู้ใหญ่จะดูไม่ถึงเนี่ยคนเดียวไม่ดูได้ยังไงคนล่าป่าล่าอะไรมันเยอะ
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
อืมเนี่ยอันนั้นเขตป่าชุมชนเนาะที่กั้นอยู่นะด้านหลัง
เขาไม่แจ้งอะ
แจ้ง
นั้นกลายป่าชุมชนหมดเลย
แจ้ง
อืม
นะครับก็
รู้กระเตา
เหรอคะ
จะได้เห็นว่าปัญหาอยู่ตรงนู้นเนาะ
ใช่
มันไล่มาจากตรงนู้นแล้วก็ลามมาไฟโหมนะครับ นะถ้าเกิดเรามีแบบที่กันนิดนึงเนาะไม่ให้มันข้ามมา ก็จะดีหรือว่าทำเป็นห้วยไม่ใช่ห้วยเนาะทำเป็น อ่าอะไรอะฝายนะครับ ให้มันอุดมสมบูรณ์มีความชื้นเยอะๆไฟมันก็จะไม่ข้ามเนาะ เดี๋ยวมันอาจจะข้ามแต่มันจะช้าหน่อยโอกาสที่มันความเสี่ยงว่ามันจะโดนเผาก็น้อยเนี่ยเนี่ยให้ดูจากนี้ก็ได้นะสีดำๆอะดูเอา นะครับตรงนู้นเลยเนี่ย เนี่ยไหม้ นะครับไหม้เลย เนี่ยไหม้เป็นแถบดูจากพื้นเนี่ยไหม้เป็นแถบนะครับอันนี้ผมซูมมาเยอะนิดนึง ซูมถอยออกมา นะครับ ถ้าเกิดมาดูครับจะสังเกตได้มีแนวไฟชัดเจนเนาะ มีแนวไฟน่าจะหาต้นตอได้มาจากไหนนะครับนะ